มาแล้วมาแล้วจ้า เสียงเจ้าพี่ตู่มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ ทุกๆคนจ้า เพื่อนๆ แล้วก็พี่ๆน้องๆนะจ๊ะ เปิดไฟอันนี้แป๊บนึง มืด โอเคนะจ๊ะ วันนี้มาเย็นเลย นั่งดูกำลัง ติดดูข่าว ติดตามข่าว อะไรอะ นึกไม่ออก ดูอยู่เมื่อกี้เนี่ย ลืมไปหมดหัวสมอง อ๋อเสี่ยแป้งกำลังดูข่าวเสี่ยแป้งอยู่ ตอนนี้เขาประกาศว่า จับตายอ่ะ โอ้ย แต่ลูกน้องเขาจับหมดแล้ว เหลือเสี่ยแป้งเนี่ย คนนั้นเขาบอกว่าถูก ยิงตายไปแล้วหาศพไม่เจอ คนก็อยากตำรวจบอกยังไม่ได้จับตาย แต่เขาก็หลายวันแล้วเนาะ ตำรวจติดอยู่ โอเคนะจ๊ะ เราไม่พูดเรื่องนั้นละ จะมาทำอาหารแซ่บๆ อร่อยอร่อย นัวๆกันจ้ะวันนี้ กินแต่ของยากๆแหละพี่ตู่วันนี้ก็จะมาทำลาบหมูจ้า นะจ๊ะ หมู รวนหมดแล้ว แต่พี่ตู่ทำ ลาบหมูสุกนะจ๊ะ เพราะว่าพี่ตู่กินของไม่กินของดิบจ้ะ พูดไม่ถูกไม่กินของดิบ ผักดิบ ก็เป็นผัก บางชนิดผักดิบ แล้วก็ของดิบก็คือปลาร้าดิบ ชอบ ส้มตำนั่นแหละแค่นั้นแหละ ทุกอย่างพี่ตู่จะทำดิบหมดเลยก็จะมาทำลาบหมูนะจ๊ะ สบายดีกันนะจ๊ะ โอเคจ้า ตู่ก็ได้รวนหมูไปแล้ว แต่ต้องรวนให้มีน้ำหน่อยนะจ๊ะ ลาบหมูจ้าลาบหมู ถุงไปไหน ใส่พริกนะจ๊ะ พริกลาบจ้ะ คั่วหอม คั่วกระเทียม คั่วข่า คั่วตะไคร้ คั่วพริก ให้มันหอมจ้ะ ใส่ไปแค่นี้ก่อน เพราะมันเป็นพริกแกวจ้ะ ใส่ลงไปเลย เราก็คนไปกับหมู หมูรวนน้ำมันออกนะ น้ำมันออกต้องปล่อยเอาทิ้งน้ำไว้หน่อย มันจะได้ พริกลาบมันจะได้เข้ากันจ้ะ ใส่อีกหน่อยนึงจ้ะ แค่นี้พอละ เดี๋ยวเผ็ดจัดปวดท้องนะจ๊ะ โอ้โห หอมเครื่องเทศ บีบมะนาวลงไปจ้า อากาศหนาว กินของลาบๆ เงี้ยเนาะ เมื่อวานก็ผัดเส้นใหญ่ไปแล้ว วันนี้ก็ตู่ก็พามาลาบแซ่บๆ จ้ะ ลาบภาคกลางจ้ะเนี่ย ไม่ใช่ลาบดิบ ลาบสุก ลาบสุกค่ะ มะนาวไปแล้วจ้า น้ำปลาจ้ะ ผงนัวจ้ะ ตู่ใส่ 3 จอกเลยนะ ใครไม่ชอบใส่ก็ไม่เป็นไรจ้ะ น้ำปลาชูรสจ้ะ ขาดไม่ได้ก็คือ ข้าวคั่วจ้ะ ข้าวคั่วพี่ตู่ก็ตำไว้เยอะเลยเห็นไหม เราจะได้ไม่ต้อง มาตำอีก2ช้อน แค่นี้ก่อน ใส่ข้าวคั่วเข้าไปโอ้โหหอม หมูสับชิ้นใหญ่หน่อยไม่ไหวโอ้โหปวดแขน ต้องหาคนสับหมูแล้วน่าจะกินลาบเนี่ย จะซื้อแบบที่เขาบดมาแล้วก็นั่นก็บดซะละเอียดเลย นั่นก็อย่างนี้แหละ เล็กๆใหญ่ๆไปเนาะ นะจ๊ะ ทีนี้ก็ หมูเสร็จแล้ว หนังหมูจ้ะพี่ตู่มีหนังหมูอยู่หน่อยนึง แล้วก็ตับ แต่ตับมันไม่ใช่ตับหมูนะจ๊ะ พี่ตู่ไม่กินตับหมูจ้ะเพราะว่ามันกลิ่นมันแรง เพื่อนเพื่อนบอกว่ามึงโง่ว่าไม่โง่อะใครชอบใครชอบมันเนาะ ทีนี้พี่ตู่ก็เอาตับไก่มาแทนตับหมูจ้ะลาบ มันก็คือเหมือน ตับหมูนี่แหละ นะจ๊ะ เราก็ใส่มันลงไปใส่ตับ ไป ใส่ตับใส่หนังลงไปเลยจ้ะ หนังก็หาซื้อไม่ได้เลย เขาเอาไปทำ ทอดเป็นหมู เป็นแคบหมูเป็น หมูนั่นหมดอะ หาซื้อไม่ได้ได้มาก็ติดมาหน่อยๆแต่ก็ยังดี ได้พอดีจานนั่นแหละอย่าใส่มากนะหนังมีเท่านี้ก็ กินมันเท่านี้เนาะ ไหม ไป มาไง มีบีบมัน ไหมน่าทานไหม นี่ลาบค่ะลาบหมูจ้ะ โอเคนะจ๊ะ เราก็ต้องใส่ สมุนไพรอีก ต้นหอมผักชีนะจ๊ะ ให้ถึงเครื่องเลย ใส่ถุงมือละ จ้ะ ต้นหอมผักชี พี่ตู่ก็จะใส่ หอมแดงเอาไปอีก ให้มันสุดๆเลย เนี่ย แค่นี้ก็เป็นลาบเห็นไหม สีสวยน่ารับประทานจ้ะ ลาบจ้ะ ลาบ ลาบหมูจ้ะ หนังหมู ตับ ตับด้วยจ้ะ ถ้าไม่บอกว่าตับไก่ก็ไม่รู้หรอกเนี่ย แล้วก็อย่างขาดไม่ได้ก็คือสะระแหน่จ้า จ้ะ เดี๋ยวก็จะชิมว่าเผ็ดไหม เปรี้ยวไหม โอ้โห สีสัน ลาบจริงๆ มีข้าวคั่วจ้ะ พี่ตู่ก็เท่าหาของมาฝากเนาะ ให้มาทำกินกันนะ ถ้าอยากกินก็ทำตามนะจ๊ะ เดี๋ยวชิมก่อนนะ สวัสดีตอนจะ 6 โมงเย็นแล้วจ้า จะ 6 โมงเย็นแล้วเนี่ย ยังไม่ได้กินอาหารเลย แต่พี่ตู่กินดึกทุ่มนึง ชิมก่อนนะจ๊ะ พี่น้องเอ้ย ลาบแซ่บๆ เรานี่เอง เหมือนที่เขาขายในตลาดเลย มีหนัง มีตับ มีมือหมู ข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่ขาดไม่ได้นะ ลาบอะ วันนี้ออกไปตลาดนัดมาด้วย ไปสังสรรค์กับเพื่อนๆ เพื่อนๆ คนไทยจ้ะ จะเจอกันทีก็อาทิตย์ละครั้ง แต่เขาก็ไม่ค่อยได้มาบ้านกันหรอก เพราะว่าเขาก็ ลูกเขายังเล็กๆ อะ พี่ตู่มี นี่ลูกโตกันหมดแล้ว ออกครอบออกครัวหมดแล้ว เจอกันก็ถาม โอ้ย จะทำอะไรกันกินเนาะ บอก เออ พี่จะกินทำลาบ เอาละขอสูตรละใส่ข้าวคั่วนิดนึง พี่ตู่ทำยังไง บอกหนูมั่งเลย ก็จดสูตรไป ให้ทำอย่างนั้นนะทำอย่างนี้ โอ้ยมันทำไมยุ่งยากว่ะ มีเพื่อนอยู่คนนึงคนสุรินทร์น่ะเขามีร้านอาหารอยู่ เขาอยากทำลาบเนี่ยทำไม่ได้เขาก็โทรมาหาพี่ตู่นี่แหละ ก็บอกสูตรบอกตู่หนูต้องขอบคุณพี่เลย ทุกคนบอกโอ้โหอร่อยจริงๆ เสร็จแล้วจ้ะ นะ ลาบเสร็จแล้วจ้า แล้วก็ อุ๊ย ใส่พริกป่นหน่อย ธรรมดาต้องทอดพริกด้วยนะไม่ต้องทอดมันหรอก ใส่พริกป่นโรยโรยไปละ เผ็ดพอละ ปวดท้อง ถ้าเรามีของพร้อมทุกอย่างอะอะไรมันก็สำเร็จจ้ะ งวดที่แล้วทำลาบไก่ พี่ชอบกินลาบหมูมากกว่าลาบไก่ลาบหมูนี่มันแซ่บกว่า ไก่นี่มันกินแห้งๆ ไม่อะก็ ถึงว่าลูกสาวเขากินด้วยเนาะ เขาไม่กินหมู แต่ก็อร่อยอีกอย่างนะ แต่ลาบหมูนี่มันจะ แซ่บกว่า แค่นี้ก็สำเร็จแล้วจ้า เพื่อนๆ มานะมานะ อาหารแซ่บๆของคนไทย เดี๋ยวนะ เราก็พร้อม เสิร์ฟจานแล้วจ้ะ เหมือนที่ตลาดขายเลยอ่ะ โอ้โห พี่ตู่ก็ทำขายได้เลยนะเนี่ยเนาะ แต่อะ เดี๋ยวรวย รวยไม่รู้จะเอาเงินไปไว้ที่ไหน ทำให้ YouTube ดูดีกว่า มีความสุข เราไม่ไปแข่งนะ ใครเข้าดูเราก็ขอบคุณมากๆ ใครไม่ดูก็เราก็ทำ อาหารให้เพื่อนๆ ที่เขาดูเราเขารักเราเนาะ พี่ตู่ชอบ ทำกับข้าวจ้ะ ชอบทำกับข้าว เป็นมาตั้งแต่อายุ9 ขวบ เชื่อไหมล่ะ นี่ โอ้ย แซ่บ อีหลี จ้า นี่ก็เสร็จแล้ว ลาบจะลาบ ลาบอร่อยอร่อยจ้า เชิญนะจ๊ะ ลาบหมูจ้า แล้วก็มีผักเยอะๆด้วยจ้า เห็นไหม กะหล่ำอีกแล้วจ้า หอม หอมฝรั่งนะ แต่หั่นไปแล้วเนี่ย โอ้ยอร่อยนะหอม อันนี้ลองไปซื้อกินกัน นี่จ้า ที่ขาดไม่ได้ก็คือ หอม นะจ๊ะ สะระแหน่สวยๆจ้ะ แล้วก็ผักชีจ้ะ แล้วก็ถั่ว อย่าตกใจนะว่าถั่วอะไรอะถั่วฝักยาวมันไม่มีแต่เป็นถั่วที่นี่ เดี๋ยวจะชิมไปดู อร่อยนะถั่วเนี่ย สำหรับเอามาตำส้มก็ได้ ตำส้มปลาร้านะกรอบจริงๆ ลองไปทำดู ตำส้ม ซื้อมานี่ว่าจะมาตำส้มพอดี ถั่วตลาดมันขาด พี่ตู่เลยก็ ไปเอาถั่วมาไม่ใช่ถูกๆนะถั่วแบบเนี้ย จริงๆ เดี๋ยวงั้นก็ประดิษฐ์ประดอยหน่อยก็ได้เนาะ เดี๋ยวจะหาว่าแหมลาบอะไรไม่สวยเลย <laughs> ถ้าล้อเล่นนะ มันต้องมีผักหน่อยๆ ชอบประดิษฐ์ประดอยนะพี่ตู่ทำอะ รู้อยู่ว่าเดี๋ยวมันก็กินหมดแต่นั่นอะให้มันสวยๆหน่อย เนาะ คิดถึงทุกคนทุกทุกคนนะจ๊ะ น้องรีน พี่ตู่คิดถึงเด้อ แม่ติ๊ก มาทานลาบด้วยกันนะจ๊ะ เนี่ย กะหล่ำ นะจ๊ะ ต้นหอม ผักชีจ้ะ นะคะ เชิญนะจ๊ะ ใครอยากมาชิมก็เชิญ เดี๋ยว จะชิมให้ดู ผักเนี่ย ถั่วเนี่ย มันก็ยาวขนาดนี้แต่พี่ตู่ล้างแล้วเอามาหัก ตำส้มตำโอ้ มันสุดยอดมันกรอบด้วยนี่จริงๆ อุ้ยพริกเข้าหัว เนี่ยเดี๋ยวชิมลาบให้ดู ทั้งตับทั้งหนังโอ้ย อะไรมันจะ สุดยอดขนาดนี้เนาะ ชิมให้ดูนะจ๊ะ ลาบจะลาบ ถั่ว กรอบ มันจะอร่อยอะไรขนาดนี้ เคี้ยวก่อนนะ ยั่วยั่ว ยั่วให้น้ำลายไหลกัน หอม หอมหวาน หอม พูดยังไงอะหอมหวานเนี่ยมันเหมือนขนมอะ หอมมันมีรสหวาน <laughs> หอมหวาน จะหอมหอมหอมหวาน อีกคำนึงเนาะ นะจ๊ะ หอม ให้ตัวเอง 10 คะแนนเลย อร่อย อ๋อ เผ็ดด้วย ออกจมูกเลย หอม โอเคจ้า โอ้โห หอม ออกตาเลย มันอร่อย โอเคนะจ๊ะ พี่ตู่ก็ วันนี้ก็ ลาบแซ่บๆ ลาบหมู มาฝากแกวันนี้ ถ้าใครอยากทำทานทำกินกันก็เชิญทำเลยนะจ๊ะ ลาบแซ่บๆ ลาบอร่อยอร่อยจ้ะ ผักเยอะๆ ลาบมันต้องมีผักเยอะๆ นะจ๊ะ มันถึงจะอร่อย โอเคนะจ๊ะ พี่ตู่ก็ขอเอามาฝากวันนี้นะจ๊ะ คิดถึงทุกคนนะจ๊ะ ผักสุดยอดจ้ะ จ้ะ หอม ลองเอาไปหาซื้อมาเลย อร่อย เข้ากับลาบ สุดยอดนะจ๊ะ พี่ตู่ก็จะไปเสิร์ฟตัวเองแล้วจ้ะ หิวแล้วจ้ะ สวัสดีจ้ะ ขอบคุณทุกๆ คนนะจ๊ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามาดูคลิป ถึงจะเป็น YouTube น้อยๆ ขอขอบพระคุณมากๆ จ้ะ พูดไม่ถูกไม่ต้องอะไรก็ต้องขออภัยโทษด้วยนะคะ เพราะก็ยังใหม่อยู่ YouTube ไม่เก่ง ไม่มีใครสอนก็คิดด้วยของตัวเองนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ที่เข้ามาให้กำลังใจจ้ะ น้องวินแล้วก็แม่ติ๊ก ต้องขอบพระคุณมากๆ นะคะ นอนหลับฝันดีกันนะจ๊ะ ตื่นมาก็ขอให้ได้เงินล้านทุกคนเลยจ้า บ๊ายบาย